ไม่ใช่คำถาม
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างคะ มาดูด้วยตัวเอง
ครับก็วันนี้มา KAWS Holiday Thailand นะครับก็เป็นศิลปินที่ผมชื่นชอบอยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กๆเลยครับก็เป็นแล้วก็ครั้งนี้มาที่บ้านเราด้วยครับก็เป็นอะไรที่พิเศษแล้วก็ Exclusive มากๆครับ อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะฮะ คือแล้วผมก็เลยแบบรู้สึกดีใจครับวันนี้ได้มีโอกาสได้แบบมาเจอตัวเขาจริงๆด้วยแล้วก็มาผลงานเขามาอยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
มีโอกาสได้คุยกับเขาไหมคะเมื่อกี้
ได้คุยครับ
เป็นไงบ้างเราชื่นชอบเขาอยู่แล้ว
ก็บอกเขาว่าผมเป็นแบบคนที่ติดตามผลงานเขาตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรเงี้ย
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
เขาบอกดีใจมากที่ได้มาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเรา
ดีใจที่ได้รู้ครับ
เดี๋ยวจะได้รู้
มีไปดีลงานอะไรบ้างไหมพี่โอ collab
เขาแบบดิวมีคุยมีอะไรบ้างไหม
มาริโออะไรอย่างงี้
เออ
จีบจีบ
อาจจะยากไปนิดนึง <laughs> แค่ได้เจอเขาได้มาเจอแล้วก็ได้เห็นผลงานเขาใกล้ๆแล้วก็อาจจะ ถ้ามีโอกาสอาจจะขอลายเซ็นถ้ามีโอกาสนะครับ
อย่างวันนี้ค่ะแค่ความสูงก็คือ18 เมตรเห็นว่าแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันด้วย
ครับ ใช่ครับ อย่างผมเคยเห็นของที่ฮ่องกงเขาจะเป็นตัวนอนแต่ของไทยเราก็น่ารักมากๆเพราะว่ามันมีความเป็นแบบเรื่องของการส่งต่อรุ่นสู่รุ่นเป็นเรื่องของ generation นะครับก็เลยจะเป็นเหมือนแบบผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเด็กอะไรเงี้ยก็เป็นความหมายที่มีซ่อนอยู่ด้วยก็น่ารักมากครับ
ถ่ายรูปไปเยอะยัง
ถ่ายรูปไปเยอะมากแล้วก็ได้ตอนที่เขาเปิดไฟด้วยครับน่ารักมาก
ฟินเลยใช่ไหมคะ
ฟินมากครับชอบมากชอบมานานแล้วครับ
ชวนชวนเลยค่ะถึงวันที่25
ครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับ KAWS Holiday Thailand นะครับก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 นี้เลยนะครับก็มากันเยอะๆนะครับมาถ่ายรูปกัน เป็นอะไรที่ไม่ได้มีบ่อยๆครับ Exclusive มากๆ
ปีนี้ก็เป็นปีทองของโอ้เหมือนกันนะหนังสองเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับก็ปีนี้ก็มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์หลากหลายแบบแล้วก็ได้เล่นอะไรใหม่ๆด้วยครับ
ทั้งสองเรื่องก็คือจะได้ดูภายในปีนี้เลยใช่ไหมคะ
คาดว่าปีนี้ได้ชมแน่นอนครับ
แต่ว่าเรื่องของแจ็คแฟนฉันน่าจะได้ดูก่อน
ใช่ครับ
น่าดูยังไงนะหนังเรื่องเนี้ย
ก็เป็นหนังที่บทน่ารักมากแล้วก็มีเรื่องราวของเด็กๆด้วยแล้วก็มี นักแสดงอย่างแจ็คแฟนฉัน
อ๋อจะ
อย่างพี่แจ๊
ซุปตา
สพดุง น้ำหม่ำจกมกอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแค่ได้เล่นกับพวกเขาก็สุดยอดแล้วครับก็อยากฝากไปดูเป็นหนังที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยน่ารักมากครับ
เพราะว่าแจ็คบอกว่าบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเรื่องเนี้ยหมดไปครึ่งล้านหมดไป500,000เลย
ผมไม่แน่ใจแต่คิดว่าเขาแก้บนไม่น่าจะหมด เขาบนมาเยอะ ครับ
เห็นใจเพื่อนไหมเพื่อนทำทุกอย่างมากๆ
ดีใจกับเขานะครับผมดีใจกับเขาแล้วก็ชื่นชมที่เขาแบบ กล้าทำอะไรเงี้ยขนาดผมเองผมยังไม่กล้าเลยเขาก็ลุกขึ้นมาทำแบบ เป็น produce เป็นผู้จัดเองอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบก็สนับสนุนครับก็แบบเขาก็ขอบอกว่าอยากให้โอมาเล่นอะไรเงี้ยโอก็ดีใจครับที่เพื่อนคิดถึงเรา
เพราะว่าเรื่องเนี้ยแจ็คแบบคาดหวังไว้ว่าแบบอยากได้รายได้สัก100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามอง
สาธุครับ
เรายังไงบ้างคะ
คือผมก็ไม่ได้คิดหรอกครับว่าจะได้เท่าไหร่แต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าทีมงานนักแสดงทุกคนเต็มที่แน่นอนก็ฝากไปดูด้วยครับ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเนาะแจ็คอยากให้สมหวัง
สมหวังจ้ะสมหวังแน่
อ่า อ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดเห็นเพิ่งโพสต์รูปบวงสรวง
บวงสรวงเสือ
ปิด
ครับ
กล้องเสือ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ เสือ
บรรยากาศโอ้โหก็ เป็นบรรยากาศที่แบบ โหดนะครับเพราะว่าพี่โขมก็รู้อยู่แล้วครับพี่โขม เขากำกับอะไรเงี้ยเขาเต็มที่ครับ
ใน part ของพี่โอหนักหนาขนาดไหนคะเพราะมันมีแบบหลายตอนอะไรเงี้ย
เสือไม่เห็น เออ
ค่อนข้างแบบแปลกใหม่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบได้เล่นอะไรหลากหลาย
อืม
เรื่องนี้เราจะแบบโหดยิงยังไงบ้าง
อย่าง
อยู่แล้วครับผมเป็นเสือครับพี่
เฮ้ย
ครับ
คือมันจะสลัดภาพมาริโอทิ้งเลย
แต่
อันนี้คือเสือมเหสวนครับพี่
โอ
ครับ
้
คืออย่างวันบวงสรวงอะค่ะที่ต้องขออนุญาตถามเนาะ ว่าแบบไม่มีโตโน่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เอ้ยโตโน่ไป
มันไม่มีพักพี่โตโน
อ๋อครับ
ไหนทำไมไม่มาร่วมงาน
ครับก็ผมว่าเป็นเรื่องของการเวลามากกว่าครับเพราะว่าพี่โน่เขาติดภารกิจด้วยอะไรเงี้ย
ทีมงานก็ทราบใช่ไหมคะว่าโน่ไม่สามารถมาร่วมงานได้
ใช่ครับเขาติดภารกิจเขาไป ทำงานต่างประเทศมั้งครับถ้าว่าจำไม่ผิดหรือว่าต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
คือจริงๆเรากังวลใจไหมเรื่องเนี้ยพอแบบว่าอ่ะพอด้วย feedback ด้วยข่าวของโตโน่นะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเรากลัวมีผลกระทบอะไรกับหนังไหม
กลัวกระแสมันไม่ปังเหมือนแบบ
เออ
สามภาคที่ผ่านมาไหมเพราะว่าไม่มีพี่โตโน่มา
เรากลัวมี feedback
ไม่นะครับผมว่าบ้านเราคนไทยเราก็แบบแยกแยะออกว่าอะไรคือผลงานอะไรคือแบบว่าเรื่องส่วนตัวอะไร
เอฟเฟกต์ตามมา แต่ว่าเรื่องโปรโมทเรื่องแบบแผนงานอะไรทุกอย่างไม่มีผลกระทบอะไรใช่ไหมคะโตโน่ยังสามารถมาร่วมงานมาทำอะไรได้ปกติ
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
เพียงแต่วันนั้นไม่ได้มาเฉยๆในกองมีการพูดคุยเรื่องนี้กันยังไงบ้างไหม
ใช่ครับเขาติดภารกิจครับ เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องเนี่ยเรื่องโตโน่เรื่องแบบ
เรื่องกระแส
เรื่องกระแสของโตโน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าเราเจอกันก่อนทุกอย่างตอนเราถ่ายหนังเสร็จไปหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีโอกาสได้เจอกัน
ส่วนตัวมีกังวลไหมโอ้ว่ามันจะมีผลกระทบกับหนังไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวผมก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ผมว่าคน ผู้ชมเดี๋ยวนี้แยกแยะออกหมดแล้ว
กลัวกระแสรายได้มันไม่ปังเหมือนเมื่อก่อนไหม
รอ
แต่ที่สำคัญคือหนังสนุกมากเนี่ยไม่ไปดูได้ยังไงอะเสือน่ะสิ
เสือ เออ
ถ่ายเองยังรู้สึกเองเลยก็เลยอยากให้ไปดูจ้ะ
ตัดต่อเสร็จหรือยังอะไรเสร็จหรือยัง
ตัดต่ออยู่จ้ะ
เห็นว่า plan ปลายปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัดต่ออยู่แล้วเราแอบดูมายังไงถึงบอกว่าสนุกมาก
เราเล่นเองไงฮะ
อ๋อ
เราเลยรู้
เราไม่ต้องดูเราเล่นเองเราเป็นตัวละครเราอยู่ใน
เราเลยรู้
อ๋อ
สถานการณ์
อ่า
เราไม่ต้องดูหนังก็ได้เราก็รู้เลยว่าสนุก
อ๋อ อ๋อคือระดับตัวพ่อวงการบันเทิงไทยเล่นก็คือการันตีเลยว่าสนุก
สี่คนเลยนะ เวียเป้มาริโอโตโน่
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนเต็มที่แล้วก็ character มันก็สนุกด้วย
เพราะว่าแค่ความหล่อของสี่คนเนี้ยก็คือกำไรแล้วอะถูกไหม
จะว่างั้นก็ได้
อ่ะ โอเคอ่ะรอดูโอเคขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ที่สุดเลยนะคะ